วังตาปีขอกราบสวัสดีท่านนักลงทุนที่ชื่นชอบในเกมกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับ วันนี้พาท่านนักลงทุนรับชมการวิเคราะห์ฟุตบอลในศึกบราซิลซีรี่ย์ เอ ระหว่างเจ้าบ้านทีมแอตเลติโก้ มิเนโร่พบกับทีมเยือนอย่างคอรินเธียน เอสพี จะลงแข่งขันกันในเวลาตีห้าโดยประมาณของวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกสี่ ที่สนามมิเนเราเมืองโฮริซอนทีประเทศบราซิล ซึ่งตอนนี้ทีมแอตเลติโก้ มิเนโร่อยู่ในลำดับที่หนึ่งของตารางฟุตบอลบราซิลซีรี่ย์ เอ และทีมคอรินเธียน เอสพี อยู่ในลำดับที่ หก ของตาราง โดยฝั่งเจ้าบ้านทีมแอตเลติโก้ มิเนโร่นำโดยอเล็กซี่ สตีวานผู้จัดการทีมแผนการเล่นหลักของทีมคือแอตเลติโก้จะยิงโชว์ สี่ สอง สาม หนึ่ง แต่คาดว่าจะลงสนามด้วยแผนการเล่นอย่าง สี่ สี่ สอง ในนัดนี้โดย สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามจะนำโดยผู้เล่นชั้นนำอย่างเอเวอร์สัน กูกา เลเวอร์ จูเนียร์ อลอนโซ วิลเลียม อารานา อิกนาซิโอ เฟนันเดส มาติอัส ซาลาโช อลัน ฟังโก นาโช เฟอร์นันเดส ฮุนกี และดีเอโก คอสตา และส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างคอรินเธียน เอสพี นำโดยซินวินโย ผู้จัดการทีมแผนการเล่นหลักของทีมคือคอรินเธียนจะพากเพียร สี่ สาม สาม และคาดว่าจะลงสนามด้วยแผนการเล่นอย่าง สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ในนัดนี้ โดย สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามจะนำโดยผู้เล่นชั้นนำอย่างแคสเซียส ฟาร์เนอร์ คอนเซวา เลมอส จัว วิกเตอร์ กิล ลูคัส ปิตัน แอสซัน กาเบียน เปเรล่า จูเลโน วิกเตอร์ เดปาลา เลนาโต ออกุสโต วิลเลียน และโรเจอร์ กูเอเดส ผลงานหกนัดหลังสุดของแอตเลติโกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟอร์ตาเลนซ่าชนะอย่างเหนือชั้นด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์และชนะกุยาบ้าด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง ไปเยือนฟอร์ตาเลนซ่าชนะไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง ไปเยือนฟลาเมงโกแพ้ไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ต้อนรับการมาเยือนของเกรมิโอ อาร์ เอส ชนะไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง สุดท้ายเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอเมริกามิไนโลชนะไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ ผลงานหกนัดหลังสุดของคอรินเธียน เอสพี ช่วงนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับ ไปเยือนทีมสปอร์ตคลับเลซิเฟ่โดนยิงเอียงกระเทเล่มาหนึ่งประตูต่อศูนย์ต้อนรับการมาเยือนของฟูมิเนนเซ่ชนะอย่างมีเฮหนึ่งประตูต่อศูนย์ไปเยือนเซาเปาโลแพ้ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์เสมอกับอินเตอร์นาซิอองด้วยสกอร์สองประตูต่อสองเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของชาเปโคเอนเซ่ชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์สุดท้ายฟอร์ตาเลนซ่ามาเยือนชนะเชือดเฉือนไปอีกหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับและสิ่งสำคัญคือการโคจรมาพบกันของทั้งคู่หกนัดหลังสุดตั้งแต่วันที่สองเดือนเก้า สองพันสิบแปดจนถึงวันที่สิบแปดเดือนเจ็ด สองพันยี่สิบเอ็ดทั้งคู่เสมอกันหนึ่งนัดในปี สอง พันสิบแปด ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง คอรินเธียนชนะไปหนึ่งนัดด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ แอตเลติโก้ มิเนโร่โชว์ศักยภาพที่เหนือชั้นมากกว่าชนะด้วยกันถึงสี่นัดด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง สามประตูต่อสอง สองประตูต่อหนึ่ง และสองประตูต่อหนึ่งครับต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆของทุกๆสื่อและสิ่งที่ทีมงานวังตาปีรวบรวมให้นักลงทุนเหมือนเช่นเคยครับคือการนำเสนอข้อมูลที่เชื่อถือได้จากเว็บไซต์ที่มั่นคงและซื่อสัตย์ของ เอ็ม เอ็ม แปดแปด union ดอท คอม หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับเมื่อเปรียบเทียบจากข้อมูลทั้งหมดนี้แล้วสำหรับรายการนี้ทีมงานวังตาปีขอเทใจเชียร์ทีมแอตเลติโก้ มิเนโร่ครับสุดท้ายก่อนจากกันไปขอเชิญท่านนักลงทุนร่วมสนุกกับเราได้ที่ แอท แปดแปด union ศูนย์สอง ครับหากท่านชื่นชอบฝากกดไลค์หากว่าใช่ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานวังตาปีด้วยนะครับนุกกันดีคุณ